สวัสดีค่ะ ท่านสมาชิกที่น่ารักทุกท่านค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านมา ทำข้าวเหนียวมะม่วงทานกันดีกว่าค่ะ ตั้งไฟอ่อนนะคะ วันนี้จะใช้ในสูตรของ นมข้นหวาน ไม่ใช่นมข้นหวาน นมข้นจืดนะคะ ครีมข้นจืด เพราะว่ามีข้าวเหนียวนิดนึง ไม่อยากไปซื้อกะทิกลัวเหลือ มีนิดเดียวค่ะ พอดีเมื่อวานทานข้าวเหนียวกับ แกงอ่อมก็เลยเหลือมานิดนึงนะคะ เราใส่นมข้นจืดลงไปก่อนนะคะ ตั้งไฟอ่อนแล้วก็ใส่เกลือในน้ำกะทินะคะ สัก ปลายช้อนชานะคะ ปลายช้อนชาหรือปลายช้อนส้อมก็พอค่ะ แล้วก็พอนมร้อนนะคะ ก็ใส่น้ำตาลลงไปหน่อยหนึ่ง ดิฉันใส่นิดเดียวนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชา เพราะว่า มะม่วงหวานอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่อยากใส่เยอะนะคะ คนจนน้ำตาลละลาย แล้วก็นำมาราดลงบนข้าวเหนียวค่ะ นำมาราดลงบนข้าวเหนียวแล้วก็มูน ในขณะที่ข้าวเหนียวยังร้อนอยู่นะคะ เพราะเมื่อกี้นำไปอุ่นแล้วค่ะ ถ้าไม่มีกะทิก็ ใช้นมข้นจืดได้เหมือนกันนะคะ แต่ต้องทำในขณะที่ข้าวเหนียวยังอุ่นๆร้อนๆอยู่นะคะ ถ้าปล่อยให้เย็นตัวลงแล้วก็ จะมูนไม่ค่อยได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ มาทำในส่วนของ น้ำกะทิราดนะคะ เราใช้นมอันเดิมนะคะ แล้วก็เติมลงไปอีกประมาณสัก1ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นเรานำแป้งข้าวโพดนะคะ เรานำแป้งข้าวโพดมาสัก1ช้อนชานะคะ พอ เติมน้ำลงไป เติมน้ำลงไปในแป้งข้าวโพดสัก1ช้อนโต๊ะนะคะ แค่นี้ คนๆให้แป้งข้าวโพดละลายนะคะ อันนี้ก็เท่ากับว่าเป็นในส่วนของน้ำกะทินะคะ ใส่เกลือปลายช้อนนะคะ แล้วก็ น้ำตาลทราย แค่นี้ค่ะ ปลายช้อน ชานะคะ แล้วก็ตั้งไฟแป๊บหนึ่ง แล้วก็ใส่ในส่วนของ แป้งข้าวโพดลงไปเลย คนให้เข้ากันเล็กน้อยนะคะ ให้พอน้ำตาลกับเกลือละลาย แล้วก็แป้งข้าวโพดก็จะหนืดๆนิดหน่อย เราเอามาราดลงบนข้าวเหนียวด้วยได้ก็เรียบร้อยนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็ปิดไฟได้เลย จากนั้นเราก็นำมะม่วงที่เราหั่นเอาไว้ค่ะ วันนี้ใช้มะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ จะหวานอร่อยค่ะทุกคน ซื้อมากิโลละ 20 บาท หวานมากเลย แต่ว่าลูกจะไม่ใหญ่นะคะ ลูกขนาดกลางนะคะ วันนี้ใช้2ลูกเรามาปอกเปลือกแล้วก็ผ่า แต่ละผ่าเป็น2ซีกนะคะ แต่ละซีกก็จะหั่นเป็นท่อนประมาณคำนะคะ ได้3ท่อนนะคะ จากนั้นเราก็ ตักข้าวเหนียวที่เรามูนเอาไว้อะค่ะ เพราะว่าทานคนเดียวอันนี้ก็ทานไม่หมดแล้วค่ะ <laughs> ก็เลย ทำ แบบเร่งด่วนนะคะ ตักข้าวเหนียวใส่ลงไป แล้วก็นำน้ำกะทิที่เราเคี่ยวได้นะคะ มาราดลงไป แล้วแต่ตามชอบนะคะ ได้ประมาณนี้ค่ะทุกคน ก็เหมือนข้าวเหนียวมะม่วงทั่วๆไปนั่นเองค่ะ แต่ว่ารสชาติก็จะอร่อยไปอีกแบบหนึ่ง อันนี้จะได้กลิ่นนมข้นจืดนะคะ แต่ว่าถ้าเราไปซื้อตามท้องตลาดก็จะได้กลิ่นกะทิ แค่นั้นเอง แต่ส่วนความอร่อยก็พอๆกันนะคะ ต่างกันที่กลิ่น แค่นั้นเองกับรสชาตินะคะ ก็อร่อยเหมือนกัน ลองทำดูนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องเสียเวลาออกไปซื้อ <laughs> ถ้าเรามีของอยู่ในตู้เย็นบางทีก็ข้าวเหนียวมะม่วงทำเยอะก็ทานไม่หมด มันก็ไม่คุ้มค่ะ ก็เลยมีนมอยู่ก็ใช้นมนะคะ เดี๋ยวจะตัก ให้เพื่อนๆดูนะคะ ทาน ถ้ามีถั่วเหลืองคั่วก็คือ โรยลงไปเลย หรือว่าจะใส่งาคั่วก็ได้นะคะ แต่วันนี้ไม่มี วันนี้ไม่มี มีข้าวเหนียว ก็คืออร่อยเหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ จะได้เป็นคำๆแบบนี้ น่ารับประทานมากเลย ไปทานข้าวเหนียวมะม่วงด้วยกันนะคะทุกคน วันนี้ เรามาทานขนมหวานกัน <laughs> เพิ่มน้ำหนักนิดนึง หน้ามะม่วงจะหมดแล้วนะคะ ก็คือว่ารีบทานก่อน ก่อนที่จะหมด ทานแล้วก็หยุดไปเลย <laughs> ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม หากถูกใจฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องค่ะ รักทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยค่ะ สวัสดีค่ะ